สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Rebels ช่องของคนรักรถที่อยากรู้ทุกความเคลื่อนไหวใหม่ๆจากโลกยานยนต์ก่อนเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากพวกเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถ SUV สุดล้ำแห่งอนาคตอย่าง Honda HR-V สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่มาพร้อมการออกแบบที่โฉบเฉี่ยว สมาร์ทและตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่หมดจด เส้นสายตัวถังที่คมชัดและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์ทรงหกเหลี่ยมพร้อมไฟหน้าและเต็มระบบที่ดูโฉบเฉี่ยวและหรูหราไปพร้อมกัน ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดแบบเส้นต่อเนื่องที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นทุกครั้งที่ขับขี่ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและมั่นใจในทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารของ HR-V สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้กว้างขวางและทันสมัยยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงพร้อมการตกแต่งด้วยโทนสีทูโทนสุดพรีเมียม เบาะนั่งแบบใหม่ให้ความสบายมากขึ้นสำหรับผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและตอนหลัง หน้าจอระบบสัมผัสขนาด สิบจุดสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่สามารถปรับอุณหภูมิแยกฝั่งได้ตามต้องการ ในด้านสมรรถนะ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร VTEC Turbo ที่ให้กำลังแรงและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้อย่างทันใจ อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกลหรือขับบนเส้นทางที่ท้าทาย ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ HR-V รุ่นใหม่นี้เพราะมาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing ที่รวมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบเตือนการชนพร้อมช่วยเบรกระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยกลับเข้าสู่เลน รวมถึงกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและนวัตกรรมที่ก้าวล้ำไปอีกขั้น เหมาะสำหรับคนที่มองหาความลงตัวระหว่างสมรรถนะ ความปลอดภัยและดีไซน์ที่สะท้อนตัวตนได้อย่างชัดเจน และนี่คือรีวิวของ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก จากพวกเรา Ride Rebels หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นอีกมากมาย สวัสดีครับ